ตอนนี้เราก็อยู่บนดาดฟ้าของโรงแรมครับผม เราจะออกไปเดินทางต่อแต่ว่าเรามาดูวิวก่อนใช่ไหมพี่
โอเค ใช่ใช่เนี่ยเราดูวิวเลยผมว่าคิดว่าเราไปเที่ยวคืนนี้คือมาชิวๆก่อนก่อนก่อนนอนอ่ะแต่ว่าโรงแรมนี้ก็โอเค
ใช่ ดีนะใช่
ราคาดีแล้วก็วิวก็ดีด้วยแล้วก็อยู่กลางกลางเมืองง่ายกับการท่องเที่ยว
เจ้าของก็ดีอยู่แบบ
ใช่เจ้าของดี
พูดง่ายครับผมไม่ไม่ไม่เหมือน
เนี่ยเราจะไปเที่ยวก็บริเวณนี้ก็มีที่เที่ยวบริเวณนี้ก็มีที่เที่ยวแค่เดินไปแค่เองแค่นั้นเอง
อืม ใช่ครับผมฝั่งนู้นก็มีที่เที่ยวเหมือนกัน
อืม
ก็คือเรามาอยู่ตรงกลางของละแวกเที่ยวเลยใช่ไหมก็คือง่ายเลย
ใช่ใช่ใช่ง่าย
ชื่อโรงแรมจำได้เปล่า
อ่าโรงแรมชื่อว่า จี ที Hotel ผมแนะนำเลยครับผม
อ๋อ โอเคครับค้นหาดูใน
อยู่
Google ก็มีครับผม โอเคครับไป ไปเที่ยวกันต่อ
อ่า
อ่าตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงหกโมงเย็นหกโมงเย็นครับผม เรากำลังจะออกไป ถ่ายรูปกัน เดินเล่นรอบๆเมืองนี้ครับผม นี่มากับ บังชัชวานจากญี่ปุ่นครับผม ใช่ไหมบัง ไปเดินไปข้างหน้าคนเยอะอยู่ วิวสวยมาก เมืองสะอาดมากเลยครับ ก็มีคนอิสลามมาหลายคนอยู่นะ ตอนนี้ก็เจอมุมถ่ายรูปครับผม มีธงจอร์เจียครับผม มา
Satu, dua, tiga.
ตรงนี้ถ่ายสวยมากเลยครับผม มุมนี้อ่ะ
Satu, dua,
แนะนำต้องมาถ้ามาที่นี่ต้องมาถ่ายนะ
eh?
มันอยู่ละแวกคนมาถ่ายกันเยอะอยู่นะตรงเนี้ย นี่นายแบบจากจากญี่ปุ่นนะครับ <laughs> โอเคครับ เราไปอีกที่หนึ่งครับผม ไป ไปกันเลยครับ
ดูที่
ดูแผนที่ก่อนว่าไปทางไหนไป Let's go ครับ ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นเขาครับผม เราว่าจะไปขึ้นกระเช้าด้วยครับวันนี้ครับผม ไปกันเลย นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ ที่นี่ เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองสวยมากเลยครับ จอร์เจีย เดินไปเรื่อยๆครับ
อ่าที่ต่อไปนี่คือเราอยู่ที่อาบาโนตูบานีนี่อาบาโนตูบานีนี่คือจะเป็นโรงอาบน้ำกำมะถังซึ่งอาบาโนแปลว่าคืออ่าโรงอาบน้ำตูบานีก็แปลว่าแปลว่าเขตแสดงว่าแถวเนี้ย
อ๋อ อ่ะ
ตั้งแต่โบราณแล้วเขาก็จะอาบน้ำกันที่นี่เลยซึ่งว่าเป็นน้ำน้ำพุร้อนอ่ะแล้วก็จะมีจะมีกลิ่นเอ่อเป็นกำมะถังโดยเฉพาะเลยครับผมดูว่าตอนนี้กำลังกำลังใช้งานอยู่แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนแล้วเขาทำแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
คิวของทบิลิซีหรือว่าจูมะมอสคิวหรือมัสยิดจูมะครับผม
อ่า
ถือว่าเป็นมัสยิดเก่าแก่ของเมืองทบิลิซีอีกแห่งหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเค มันมีมัสยิดด้วยเหรอในเมืองนี้
จะถัดจากเนี่ยประมาณแปดสิบเมตรเองไม่ไกลมากเลยมองไม่เห็นไหม
โอ้ นึกว่ามีแต่โบสถ์ <laughs> ไป
นี่นี่มัสยิดเห็นไหม
มีมัสยิดอยู่ครับผมในเมือง
เออโดมโดม โดม
จอร์เจีย ทบิลิซีครับผม ไป เราไปดูว่าจะมีคนละหมาดหรือเปล่า ผมจะเป็นมัสยิด เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในว่า ทำไมมืดจังไม่รู้อะเดี๋ยวตัดไปข้างในนะ ครับนี่ก็จะเป็นมัสยิดครับผม ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่อะ แต่ก็ยังมีอยู่ในเมืองนี้
มีของผู้หญิงแน่เลย
ใช่ ก็คร่าวๆครับผม เดี๋ยวเราก็จะออกไป เดินไปที่อื่นต่อ แวะซื้อน้ำก่อนครับ ไม่ไหวแล้วเพราะร้อนอากาศร้อน
Lima cari.
โอเค เดี๋ยวสั่ง เป็น
Atas aja lah, atas aja.
สั่งเป็นเมนูเชอรี่ห้าเทเลก็ประมาณหกสิบ
One, one, one.
แล้วก็น้ำเปล่าสองเทเลครับผมเอ้ยสองสองลาลีครับผม
Masih
ประมาณยี่สิบ
อ๋อ
โอเคครับน้ำที่ซื้อเป็นไงบ้าง
โอเค <laughs> น้ำที่เรากินเนี่ยคือน้ำเชอรี่คือแบบโอเคหวานกำลังดีคือไม่ได้หวานมากโอเคเลยมากผม
อ่า อ่า ก็
เนี่ยตอนขึ้นเขาก็แบบร้อนมากเลยคือแบบโอ้โห
ใช่
เหงื่อก็ออกเยอะพอกินนี่คือสดชื่นมาเลยครับผม
ใช่ คำแรกตอนแรกเราคิดว่าเป็นคนที่นี่เหมือนแต่ว่าคนนี้เป็นอิสลามเหมือนกันครับผม ใช่ไหม
ครับผม
เป็นคนมุสลิมเหมือนกัน ก็สามารถมาซื้อได้นะหน้ามัสยิดที่นี่เลยครับผม
يوجد نعم مطعم
ต่อไม่เยอะ
موجود طعمية، موجود حواوشي.
อ๋อที่นี่คำแล้วครับผม
สิ โอเค
คนนี้เป็น น่าจะเป็น
ولكن
อาศัยอยู่ที่นี่
سهل عشان بعد عشر أيام أنا نرجع إلى
แต่ว่าเขา เคยไปเรียน ที่อียิปต์ครับผม ก็อยู่เจอที่มัสยิดผู้ชายครับผม เขาแนะนำร้านอาหารที่นี่เป็นร้านฮาลาลหลายหลายที่อยู่นะ เขาบอกว่ามีร้านตุรกีแล้วว่าอียิปต์ก็มี
اسكندرية.
زنجرة restaurant.
ฟาดละ
تفضل تفضل تفضل.
السلام عليكم.
อัสสลามุอะลัยกุม
من السعودية.
นี่ก็จะเป็น วัยรุ่นซาอุดีมาละหมาดครับผม
Bukan ตั้งสอน
เป็นมัสยิดของผู้ชายครับผม ดูครับผม เราถ่ายแค่ข้างนอกอย่างเดียวไม่ได้เข้าเพราะว่าละหมาดเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำครับผม เมื่อกี้เราไปถ่ายในเมืองแล้วไปถ่ายเก็บ ตึกตึกที่สวยแล้วก็มาถ่ายตรงแม่น้ำตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เหมือนกันครับ เพราะว่าสะพานนี้ไฮไลท์ ของที่นี่เหมือนกัน ดูครับผม ข้างหน้านี้ก็จะมีกระเช้าด้วยครับผม น่าจะไม่ทันได้ขึ้นแล้ว เพราะว่ามันน่าจะปิดแล้วล่ะ เป็นวิวบนสะพานที่เราถ่ายก่อนหน้านี้ครับผม จะมีเรือสำราญแล้วก็ คน คนมาถ่ายรูปบน เนี่ยบนสะพานนี้ก็หลายคนอยู่ครับผมมีต่างชาติมาถ่ายกัน ครับตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นกระเช้าครับผม ไม่รู้ว่าจะทันแสงพระอาทิตย์ตกหรือเปล่า ดูครับผมกระเช้าจากตรงนี้ไปตรงนู้นอ่ะเห็นหรือเปล่า คนเยอะอยู่ ครับ
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเอ่อขึ้นเอ่อขึ้นกระเช้าครับผม
กระเช้า
ซึ่งพอดูเวลาเนี่ยคือเป็นเวลาไฮไลท์ไง เวลาพระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ตกใช่
โอ้โห คนเยอะมากแต่ทีนี้คือตอนนี้ก็เหลือครึ่งชั่วโมงพระอาทิตย์จะตกแล้วผมเนี่ยพระอาทิตย์จะตกครึ่งชั่วโมง
นั่นแหละ นี่ดูครับผม
แต่ว่ายังไงดี ขึ้นไหม ขึ้นตัวไม่ขึ้น
น่าจะไม่ขึ้นแล้วแหละ
อ่า
ขึ้นแล้วเปล่า
ฮะ ตรงนี้ตั้งไหน
ดูครับคนแถวเข้าแถวเข้าแถวเยอะมากเลยครับผม น่าจะไม่ทันเขาเปิดอ๋อถึงเที่ยงคืนเที่ยงคืนแล้วเปล่าไปเลย
Tapi
น่าจะปิดเที่ยงคืนแล้วเปล่าเห็นไหมข้างบน
อะไรอ่ะ di bawah ya nak แผนต่อไปเราจะไปขึ้นบนบนภูเขาเนี่ย
กระเช้าไม่ไม่ไปใช่ไหมเพราะว่า
กระเช้าไม่ไปแล้วเพราะว่าเนื่องจากคือแบบดูสถานการณ์คนต่อแถวเยอะ
ต่อ คนต่อแถวเยอะมาก ใช่
ถ้าไปแล้วคือหนึ่งคือเสียเวลาสองคือแบบบรรยากาศกลางคืนก็ไม่เหมือนกับบรรยากาศใช่ของพระอาทิตย์ตก
และ ไม่ค่อย ใช่ เพราะว่าตั้งแผงไว้จะดูพระอาทิตย์ตกด้วยใช่
ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายืดหยุ่นเวลาไปที่โบสถ์
เหลืออีกที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
ไปเราไปกันเลย เดินไป เดินจากบันไดสูงเลยครับผม เราจะเดินขึ้นบันไดไปข้างบนสะพานข้างบนนี้อ่ะ แล้วเพื่อเราจะดูพระอาทิตย์ตก ครับตอนนี้เราก็ขึ้นอยู่ข้างบนแล้วครับผม
ใช่เหนื่อยพอสมควร
เหนื่อยมากเลยครับผมบันไดสูงมากเลย
สูงสูง
แต่ว่าคุ้มอยู่นะ
อันนี้ ผมผมอยู่กับวิวพระอาทิตย์ตก
ใช่ดูข้างหลังเราครับผมพระอาทิตย์ตก วิวได้ครับผม ครับหลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็จะเรียกโบ๊ทครับผมเราจะไปไปดู ชมที่โบสถ์ต่อนะครับผม เดี๋ยวเรียกรถแป๊บนึง ครับนี่ก็จะเป็นโบสถ์ที่เราจะมาครับผมเนี่ย ประตูเข้าเดินเข้าไปเลย ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับทุกคน เมื่อกี้มัน ทางเข้ามันจะเห็นแค่เล็กอันนี้อันใหญ่ครับ เนี่ยเราจะไปใกล้ๆตรงนั้น
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โบสถ์ครับผมเนี่ยถือว่าเป็นโบสถ์โบสถ์คริสเตียนที่ใหญ่ที่สุด
อืม
ของจอร์เจียที่นี่เป็นนิกายออร์โธดอกซ์ที่ใหญ่ที่สุดในจอร์เจียและที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผม
อืม ครับ
นะซึ่งทางฝั่งนู้นก็จะเป็นเมืองของทบิลิซีเป็นโบสถ์
อืมไปเราไปชมรอบๆอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโบสถ์ใหญ่มากครับผม
ที่นั่นแหละ
ใหญ่ที่สุดในโลกเลยมั้ง ไม่รู้เข้าไปดูข้างในได้หรือเปล่า ครับด้านในก็จะเป็น จะมีประมาณนี้ครับผม เขาให้ใส่สวมให้ดีก่อนเข้าก่อน เราไปดูรอบๆ มีจุดธูปด้วย
เมื่อกี้เราก็เข้าชมในส่วนของโบสถ์ไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนข้างหน้าเราเข้าข้างหลังเนี่ยในส่วนข้างหน้าเห็นว่าเนี่ยทางทางนั้นก็จะเป็นทางออกแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฝั่งตรงเราก็จะลงไปเรื่อยๆครับ
อ่า เรามาดูวิวครับผม นี่ก็จะเป็นร้านที่เราจะกินนะ เป็นร้านฮาลาล น่าจะเป็นร้านตุรกีนะครับ เดี๋ยวให้บังคอลิไปสั่งกับข้าวก่อน
เราก็มาร้านอาหารฮาลาลแหละของ
ตุรกี
เอ่อไม่ใช่ตุรกีจอร์เจียจอร์เจียเขาว่ากันว่าคือเมนูที่ต้องลองคือคันคาเลียมันจะมีเป็นแบบเนี้ยเหมือนว่าเมืองอะไรนะบ้านเรา
อ๋อ อ่า เกี๊ยวไหม
ใช่ประมาณเกี๊ยวน่ะก็ด้านในก็จะมีไส้แล้วก็จะมีน้ำอ่ะวิธีการกินเดียวบอกอีกทีครับผม
ราคาก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ประมาณสี่สิบเอ้ย
ใช่สอง
สามสิบสามสิบ
เออสามสิบสามสิบ โอเค
มีมีหลายเมนูครับผม
เดี๋ยวเมนูต่อไปต้องดู ผมลาเป้ดิหรอ
อันนี้ก็จะเป็นเมนู ข้าวสลัด สลัดประมาณนั้นนะ ก็ประมาณร้อยจานประมาณร้อยร้อยร้อยกว่า
เออก็ไม่ได้สูงมาก
ใช่กินได้ครับผม
กินได้กินได้
อันนี้เราเป็นเรียกเป็นโต๊ะข้างนอกครับผมข้างในมันจะมีแอร์แล้วก็ มีคนเยอะอยู่นะครับร้านนี้ เป็นร้านฮาลาลครับผม อยู่หน้าโรงแรมที่เราพักเลยครับ โอเคครับ
ชื่อชื่อเคบับเฮาส์
อ๋อโอเคบัตรเฮาส์ครับผม
เคบับเฮาส์อ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราสั่งก่อนนะ ครับตอนนี้ก็มาเมนูที่เราสั่งมาหมดแล้วครับผม อ่า มาดูกันครับว่าอะไรบ้างครับไปเนี่ย
อันนี้ที่รู้คือเคนกะรีเคนกะรีอันนี้คือไม่รู้ส่งนะแต่ว่าแต่ว่ารู้ว่าอันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองของเขาเหมือนกันแต่อันนี้คือเขาเสนอมาให้ว่าซุปไก่คือที่ดีที่สุดของร้านนี้อันนี้ก็เช่นเคยมาเรียนนะครับผม
แกงกะหรี่ แต่ว่า ใช่ ใช่ นี่ก็ ครับ
เนี่ยวิธีการกินกินแกงกะหรี่เขาจะต้องแบบอ่าอะไรนะ เขาเรียกว่าต้องกินน้ำในนี้ก่อนเนี่ย
อ๋อต้องเอาช้อนไอ้นั้นก่อน
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็ใช่ใช่เอาแบบแบบสูตรน้ำซุปเลย
โอเคครับเรามากินกันครับ เป็นไงบ้างเบลเล่ อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ซุปนี่เหมือนแกงเขียวหวานที่บ้านใช่ป่ะใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
ครับเมื่อกี้กินข้าวเสร็จเราก็มาแลกเงินต่อเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินทางไกลครับผม เราต้องใช้เงินราลีหลายบาทอยู่เพราะว่าต้องออกจากเมืองที่นี่ไปอีกเมืองหนึ่งก็คือไกลอยู่ครับ ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มครับผม